สวัสดีตอนเที่ยงวันนะคะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามเด็ดมะละกอน้อยไปตำบักหุ่งจักครกแล้วเด้อจ้ะ <laughs> มะละกอน้อยนะคะ สองหน่วยสิได้พอครกบ่นี่ <laughs> ใหญ่ทันบ่น้อ จะเด็ดแล้วนะวันนี้ มื้อนี้ว่าจะเอาตัวเนี่ย สองลูกหนึ่งครกนะคะ ตำมะละกอน้อยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดกอยู่แต่ว่ามันคือสิบ่ทันหนาวดอกนี่ เบิ่ง เบิ่งทรง ดกนะคะ ต้นนู้นด้วย แต่ต้นนู้นน่าจะไม่อันนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ต้นนี้ก็อยู่เท่านี้อยู่เลยนะคะ ไปจ้ะ ประเดิมค่ะ ประเดิม ประเดิมนะคะ โตไม่ทันจะกินละ เก๋จะประเดิมแล้ววันนี้ ตำมะละกอน้อยนะครับ ไม่รู้จะขมไหมเนี่ย สองลูกได้ครกอยู่ ลูกแค่เท่ากำปั้นนี่ はい。うん。え、もう大丈夫なの？よし เดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง
ต่ำมาก
ปอกแล้วเรียบร้อยนะคะทุกๆคน มะละกอปลูกเองกับมือ <laughs> ลูกน้อยหนึ่ง สองลูกครกนะคะ ขืนใจมะละกอจะเอามาตำแล้ว กินกับจิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อน อันนี้พี่ลุงซื้อหมูมาซื้อผักดู เตรียมพริก หม้อกระทะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ยังไม่ถึงบ่าย 2นะคะ พวกเราก็ตั้งวงกันแล้วนะคะ เบียร์เบอร์นะคะ มีถั่วต้มด้วย อันนี้ถั่วต้มจากสวนนะคะ ถั่วต้มจาก โอ๊ย มีแคบหมูด้วย เฮ้ย พี่ลุงมาซื้อแคบหมูด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ถั่วต้มจากสวนนะครับ ยังไม่ได้ นี่กำลังเตรียมมาค่ะ เดี๋ยวเก๋ขอสับมะละกอก่อน
ใจ ร้องผิด
<laughs> ร้องผิด มาเด้อค่ะ ส้มตำ ส้มตำมะละกอปลูกเองนะคะ มันเป็นอะไรครั้งแรกมันจะเห่อ อันนี้คือมะละกอที่ปลูกเองกับมือ มันก็เลยเห่อ ปกติกินส้มตำมาเป็นร้อยร้อยล้านล้านครกก็ไม่เคยถ่าย มาถ่ายอีครกแรกนี่แหละ <laughs> โอ๊ต
เฮ้ย
ตำจอก ตำจอกครับ จิ้มจุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องมาด้วยจ้ะ
สุกี้
อ๋อ ไม่ใช่จิ้มจุ่ม เขาบอกสุกี้ <laughs> เก๋ก็จิ้มจุ่ม
เดี๋ยว
จิ้มจุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง
สุกี้
หมูค่ะ หมู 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 อ๋อ เดี๋ยวน้ำสุกี้อยู่นี่ น้ำสุกี้อยู่นี่ พี่ลุงพี่คุณทำเองนะคะ น้ำสุกี้ทำเองนะคะทุกๆคน มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มีสุกี้ ต้มตำ แล้วก็
ไม่กล้า
เบียร์ พรุ่งนี้ทำงานอีก
ฝืนมันไว้
เข้าเช้าอีกต่างหาก มา
ปล่อยเธอไป
เสียงโอ๊ตเสียงสูงได้
สุกี้กันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
หืม
เสียงโอ๊ตเสียงร้องสูง
หืม
เสียงโอ๊ตร้องสูงได้
ไม่ลงอ่ะน้ำมันกระเด็นมาหาเก๋
ได้
ขอโทษครับ เสียงสูง
ได้
มาด้วยค่ะ
ได้
สวดสวดกันค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลพรุ่งนี้ทำงาน
นี่ก็ยอมทนยื้อ
ไล่มันออกไป